สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำยำกุ้งน้ำปลาร้ากันนะคะ เราก็จะใช้กุ้งแกะค่ะ กุ้งอันนี้เราแกะและทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูยอ หมูสไลด์ หอมแดงพริกขี้หนู ผักชีฝรั่งขึ้นช่าย แครอท มะเขือเทศ น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลทราย น้ำปลาร้าปรุงสุก ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราจะนำหมูยอลงไปลวกนะคะ ลวกแป๊บเดียวเป็นการอุ่นเฉยๆ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวหมูยอเองสุกอยู่แล้วนะ เสร็จแล้วตักออกวางไว้ให้สะเด็ดน้ำ นำกุ้งที่เราเตรียมไว้ลงไปลวก ใช้เวลาลวกประมาณ สองถึงสาม นาที ถ้าหากเราลวกนานไปจะทำให้กุ้งเนื้อแข็งและไม่อร่อย ทั้งกุ้งแล้วก็หมูยอของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูสไลด์ค่ะ หมูสไลด์ก็ลวกไว้แล้วเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเตรียมน้ำยำกันนะคะ เราจะใส่น้ำปลาลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ ใส่ไปเยอะมันจะเค็มค่ะ คนไปเรื่อยๆ ให้น้ำตาลทรายละลาย พอน้ำตาลทรายละลายแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่พริกขี้หนูที่เราโขลกไว้ลงไปนะคะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย สามารถลดหรือเพิ่มตามความชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าปรุงสุกลงไป วันนี้เราใช้เป็นน้ำปลาร้าสำเร็จรูปค่ะ ใส่สองช้อนโต๊ะ ถ้าใส่มากมันจะเค็มนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าก็เค็ม ทีนี้เราก็จะใส่ผักที่เราหั่นไว้นะคะ หอมแดง ใส่ไปหมดเลยค่ะ หนึ่งถ้วยที่เราหั่นไว้นะคะ แครอท เราใช้แครอทหั่นฝอยเป็นเส้นนะคะ แต่หากว่าผู้ชมชอบเป็นรูปทรงอื่นจะทำเป็นรูปทรงอื่นก็ได้ค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศสีดาผ่าซีกบ้างไม่ผ่าบ้าง ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็น้ำมะนาวสามช้อนโต๊ะ เราใช้เป็นน้ำมะนาวคั้นสดนะคะ รสชาติปรับได้ตามความชอบ ใครชอบหวานชอบเปรี้ยวกว่านี้ก็เติมเพิ่มได้ค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยผักชีใบเลื่อยค่ะ หรือว่าผักชีฝรั่งนั่นเองนะคะ ก็ถึงตานางเอกของเรานะคะ กุ้งลวกค่ะ ที่เราลวกไว้นะคะ หมูยอ หมูสไลด์ เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันค่ะ เป็นไงคะ ยำของเราไม่ยากใช่ไหมคะ ทำง่ายๆก็อร่อยได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่ผักขึ้นช่ายลงไปเพิ่มความหอมค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับยำหมูยอน้ำปลาร้ากุ้งสุก ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ